ใหม่ดาวิกาตัดพ้อเรื่องตัวย่อนี่แหละพูดชื่อเถอะจะได้ไม่กระทบคนอื่น เหตุจากนางเอกสาวใหม่ดาวิกาหวิดซวย โดนชาวเน็ตโยงใส่กรณีที่มีชาวเน็ตคาดเดามั่วๆ โยงว่าใหม่เป็นดาราที่ใช้สมายเดอะสตาร์ ให้ทำรายการแทน หลังนักร้องหนุ่มตั้มวราวุธเดอะสตาร์ออกมาแฉเรื่องนี้ในรายการ YouTube ที่สมายไปเป็นแขกรับเชิญ จนหนุ่มตั้มต้องออกมาเคลียร์แทนยืนยันว่าคนที่ตนกล่าวถึงไม่ใช่สาวใหม่ อยู่ๆก็ซวยครั้งแล้วครั้งเล่าจากอักษรย่อตลอดแบบนี้ ล่าสุดนั้นสาวใหม่ก็พูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งใน X ว่า ชาวเน็ตที่เม้นว่าใหม่ต่างๆนานาใหม่ขอเชิญเข้าห้องตุ้มกันให้หมดเลยค่ะ มีนมให้ดื่มฟรีแถมมีเงิน1 ล้านให้สบายๆ แล้วตัวย่อนางเอกมอม้ามาอย่างบ่อย เห็นมีข่าวมอม้าคนก็ให้เป็นใหม่ พอเถอะนะคะ หยุดโยงให้ใหม่เถอะ แม่ไม่ไปกองค่ะ แม่ใหม่โคตรน่ารัก และไฟส่องหน้าเป็นเรื่องปกติค่ะ ไม่งั้นหน้ามืดทำงานไม่ได้ ถ้าใหม่ทำตัวไม่ดีไม่มีงานแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่คิดดีกับใหม่นะคะ พี่ๆที่อ่านข่าวนี้รบกวนแก้ให้ใหม่หน่อยนะคะ ตัวย่อเจ้าปัญหามอม้าไหนไม่รู้ ไม่ใช่มอใหม่จ้า มีปัญหามาที่ห้องเบอร์6นะ เอาจริงๆตัวย่อชื่อนี้พูดชื่อเถอะ จะได้ไม่กระทบคนอื่นที่ชื่อมันเหมือนกัน และที่สำคัญมีอะไรจะได้โทรคุยโทรเคลียร์กัน ถ้าใหม่ทำผิดหรือมีใครทำผิดกับใหม่ ขอแค่คุยแค่เคลียร์กันตัวต่อตัวมันก็จบ แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปได้ไม่ต้องให้คนอื่นเดากันไปต่างๆนานา สงสารคนโดนกระทบค่ะ เรารักแฟนคลับเรามากเลย เราบอกเลย